มาขออนุญาตบอส ขึ้นแก๊งเงา
ว่า
ไม่ใช่ขึ้นแก๊ง เป็นกลุ่มคนขึ้นมา เอาเฉพาะคนที่ไว้ใจจำนวนน้อยเพื่อสืบหาเรื่องราวเนี้ย
อ๋อ
ก็เลยมาขออนุญาตบอส
คิดถึงพี่ไหมอ่ะ
ผมรับ
ไม่ใช่มึงไงล่ะ
อ๋อตัวครับตัวครับตัวครับคิดว่าถามผมเมื่อกี้ถึง
คุยโทรศัพท์อยู่ <laughs> ชิบหาย เหี้ยจังหวะซิทคอมชิบหาย
ไม่เห็นบอส เก็บยังวะเก็บแล้วแหละไม่เป็นไร วางนานใช่ไหมครับบอส
เอ้ยหล่ำก็ตีตรงไหนวะ
เขาน่าจะเลิกตีกันแล้วหรือเปล่าครับเห็นเขาย้ายของ
เลือกแล้วเหรอ
ใช่ครับ เพราะลองลองขับคันนี้ดูเวลาจอกปูนะครับแบบขับโคตรดีครับ
ปีนง่ายคันเนี้ย
ผมยังไม่ผมยังไม่เกมเลยตั้งแต่แบบปรับมา
แอค
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ ถ้าผมโดนน้าไล่ผมน่าจะโดนยิงแป๊บเดียว
กระหล่ำสภารับปูน
ใช่ครับรับปูนครับ ว่าจะขายปูนครับ
เออ
กี่ถุงครับ
เท่าที่มีอ่ะเพราะว่า จะไม่มีแดกแล้วนะ
เราเราไม่ถามไหมครับ
เออเออเออ
ผมก็ว่าจะขายเหมือนกันผมตังในบัญชีเหลือหมื่นนึง จากสองเอ็มตอนนั้น
อ่าได้ได้ยินแล้วครับ
บอสลองถามเลยลอง
ขาย
แล้วเมื่อกี้แสดงว่าเขาโดดไปผิดทางเหรอเมื่อกี้
โอเคครับ
เขาอยู่ไหนกันนะหล่ำหมายถึงว่า
เราไปเก็บใส่รถไหม
พี่อยู่ไหนใช่ไหมครับ
แก๊งเราอะอยู่บางนาเหรอ
อยู่บางนาใช่ครับ
เก็บใส่รถก่อนไหมแล้วเราค่อยมาขายทีเดียวมีรถ
ไปดิไป เดี๋ยวโทรหาก็ได้พี่โทรหาเดท
รถกี่ถุง
มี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 โอ้ยปิ้งมีปิ้งมีที่
อ่างั้นนะ
ถ้าขายของทั้งตู้อ่ะ
คิดถึงพี่ไหมอ่ะ
ผมรับ
ไม่ใช่มึงไงล่ำคุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อตัวครับตัวครับตัวครับคิดว่าถามผมเมื่อกี้ถึง
ชิบหาย เหี้ยจังหวะซิทคอมชิบหาย
ไม่เห็นบอสไม่ได้เจอบอสนายครับ
สภารับสภารับปูนเหรอ โห
พี่เนี่ย
ว่าไงว่า
เนี่ยบอสบอสอยู่กับผมเนี่ยพี่
โอเคโอเค
ใช่เหรอ
ใช่พี่อยู่ไหน
ที่ไหนถึงไปหา
บางนาพี่บางนาก็ได้
น่าจะหลังเที่ยงคืนอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
นะครับ
จะเป็นอีกราคาหนึ่งคือให้ลุ้นเอาเองว่าว่าจะขึ้นหรือจะลงถูกไหม โอเคได้
ขึ้นมากแล้วครับ
ครับผม พอพอจะมีไฟแช็กสักสักอันไหมครับ
พี่โจสวัสดีครับนายกสวัสดีครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
เฮ้ย
สวัสดีครับกะหล่ำเอ้าคุณพะโบ
ไปแจ็คไม่ ไม่มีครับ
สวัสดีครับอ๋อครับผมแหม
อุ้ยแอดมินแอดมินลงหัวมีเรื่องเหรอฮะ
เปล่าๆครับปกติผมมาขอไฟแช็กคุณแอดมินครับผมเพิ่งลงมาเลยครับเนี่ยครับครับครับ
อ๋อ แอดมินไฟแช็กไม่น่ามีมีแต่ขายขนมอะฮะ
อืม อ๋อเหรอครับ
ครับ
พอจะแบ่งแบ่งสักกัดแบ่งสักครึ่งได้ไหมฮะขนมอะไรฮะเนี่ย
ขายอะไรนะโมโจ
คุกกี้ครับ
อ๋อเหรอเอ้ยคุกกี้ไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรเหรอครับ
ผสมอะฮะ
อุ้ย
ผม
<laughs> ครับ คุกกี้อะไรเหรอครับ
เออเป็นคุกกี้ soft cookie ครับ
อ๋อแบบว่านิ่มๆกินแล้วแบบว่า
ใช่แล้ว
อ่าอ่ายี่ห้ออะไรครับ
เออไคจูเบเกอรี่ครับ
ไคจูเบเกอรี่ที่แปลว่าเออสัตว์ประหลาดอะนะครับไคจู
ถูกต้องครับใช่
อ๋ออยู่อยู่ในไหนอะครับ
แอร์ครับ
เออ Facebook ไอ จี ก็มีครับ
Facebook ก็มี ไอ จี ก็มีนะครับอ๋อปั้นเป็นรูปพวกก็อดซิลล่าอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแค่ชื่อเฉย
ใช่ครับ ก็อยากก็อยากจะเป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นแค่ชื่อเฉยครับ
ๆอ๋อครับครับขอโทษครับหยอกเล่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
<laughs>
รบกวนขอเดี๋ยวสั่งเข้าไปหน่อยนะครับ
เอาได้เลยครับ
ครับครับครับเออคุยกันตามสบายเลยครับผมครับ
แล้วเดี๋ยวมีคนมายึด ก็ต้องทะเลาะกันอีกตีกันอีก ก็พวกมึงก็ไม่ยืนกันเลยสักคน
มันเอาอะไรไป ไม่มีสิทธิ์ห่วงนะคิดว่า
ใช่ครับถ้าเขาจะมาเอาก็ต้องให้เขาไปฮะ อาจจะปัดกวาดเช็ดถูให้ด้วยเลอะตรงไหนไหม
ใช่ อยากได้ก็บอกดีๆไม่ต้องมาตีรันฟันแทงกันอุ้ยนั่นไงมีคนมาแล้วคุณพะโบ
เห็นพี่นิวครับ
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเขาก็ยืนกันแหม มาช้าหน่อยแค่นั้นเอง
นัวเนีย
<laughs>
โอ้โหตัวฮิปฮอปด้วย
โอ้เขา แขนมันเหมือนใส่ปลอกแขนแล้วนะไม่รู้สักกี่ลายแล้ว
What's up bro?
ฮัลโหล
สวัสดีครับบอส สวัสดี
What's up bro?
เฮ้ย
ครับพี่จอน
สวัสดีครับ
ไว้
น้ำเสียงตึงๆมีเรื่องหรือไง ถ้ามีจะได้ เอฟแปด
พี่
ออกไปก่อน
<laughs> ไม่ได้มีอะไรครับพี่
มีอะไรหรือเปล่าน้ำเสียงจับได้นะ
เอ้ย เอ้ย เออ
มีเดี๋ยวไว้ผมจะคุยกับพี่สองคน
คุยเลย พี่โจนก็อยู่ไม่เป็นไร
คนมาพี่โจนอยู่อะแต่คนอื่นยังไม่ใช่ตอนนี้
อ้าว หล่ำไปว่ายน้ำไป
ไม่ใช่หลับก็อยู่ได้
อ๋ออ้าว
เออ
อะไรของมึงวะสรุปได้หรือไม่ได้
เออ เออเออตอนนั้นเอ๊ะคัดใครออก
ตอนนี้มันกระชับกันไหมพี่
ฮะ
มันมีประเด็นนะ
เรื่อง
เป็นอะไร
มันมีเรื่องแก๊งเผารถขึ้นมา
แล้ว
อ๋อ
ถ้าเป็นของคนอื่นผมก็ไม่ได้ติดใจหรอกนะทะเลาะวิวาทหรืออะไรกันเราผมก็ไม่ได้ติดใจหรอกนะ แต่ประเด็นคือเผารถเนี่ย เคสเราเราแม่งโดนสองเคส
ใช่ครับ
เรื่องเมื่อวาน
เคสแรกคือกะหล่ำ
อืม
เคสสองคือจาขอบ แต่ก็ยังหาหลักฐานที่ชี้ชัดไม่ได้
เดี๋ยว
แต่ก็มีมูลอยู่
เอ๊ะ เดี๋ยวนะใช่เคสเดียวกับที่
ใช่
รถหายเมื่อวานไหม หรือหรือไม่หรือตั้งหากอีก
อันนั้นเอ่อเคสของจาขอบไม่ทราบใช่ฮะ
ไม่ทราบว่าเกี่ยว
อ๋อ แต่แม่งแม่งว่างั้นเถอะ
อืมใช่
ใช่
ก็ต้องหาก่อนว่าใครใช่ไหมล่ะ
อืม
ใช่ แล้วพอดีผม จะ มาขออนุญาตบอส ขึ้นแก๊งเงา
ว่า
ไม่ใช่ขึ้นแก๊ง เป็นกลุ่มคนขึ้นมา เอาเฉพาะคนที่ไว้ใจจำนวนน้อยเพื่อสืบหาเรื่องราวเนี้ย
อ๋อ
ก็เลยมาขออนุญาตบอสว่าบอสอนุมัติไหม ผมไม่ได้เรียนงานต่อเลย
สืบหา
ครับ
ไอ้เรื่องเนี้ยเหรอ
ใช่ฮะ
กี่คนน่ะ
เซตทีมขึ้นมาเหรอเออกี่คน
คร่าวๆได้ประมาณห้าคนนะคนที่ไว้ใจได้
เพราะ เพราะถ้าห้าคนไม่เป็นไรหรอกมันก็ไม่ถึงกฎสภาไง
ครับ
สวัสดีครับพี่พาโบสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
นนนน
แล้วบอสอนุมัติไหมฮะ
ได้อะเอาสิ จะตามหาใช่ไหม
ครับ
ถ้าตามหาเจอแล้วเขาเป็นแก๊งทำไง
ถ้าเขาเป็นแก๊งเหรอ งานนี้มันต้องกิฟต์พี่
เก็บกวาดเหรอเนียนๆใช่ไหม
ใช่ฮะ เพราะว่าผมจะคัดตัวที่ดีที่สุดมาห้าคนเนี่ย ต้องกิฟต์ต้อง
อะไร
perfect
นี่ครับพี่เล็กสวัสดีครับ
พี่ขอคนหนึ่งได้ปะ
ใครครับ
ไอตัวเสื้อเหลืองตัวนั้นน่ะ ชื่ออะไรนะ
ผมทาบทามมาแล้วชื่อหมอง
มอง
เออเอาไอ้หมองไปด้วย
ให้เขาเข้ามาคุยไหมฮะ
ได้มาดิ
ตาม
มองมองมานี่
ครับ ครับ
เอ่ยปากเลยพี่
สวัสดีครับ
ดีครับหมอง
หม่อง
ครับ
นี่คือบอสครับ บอสนี่คือหม่องฮะ
เอ่อ ขอขออนุญาตก่อนคือเรียกบอสได้ไหมอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมองครับสวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับครับพี่
ว่าแต่ผมเรียกบอสได้ไหมอ่ะ
เสียงหล่อจังเลย
ลุกขึ้นได้
ครับผม
สัตว์อย่างกับเปาบุญจิ้นนี่เหี้ย
สวัสดีครับ
ตัวนี้ชิน
พอดีนัวเนีย กะหล่ำเขาน่าจะมี ภารกิจอะไรนิดหน่อย
บอกไว้แล้วครับพี่
บอกแล้วใช่ไหม
ตรงนี้ ครับ
ใช่ครับ
พี่อยากให้เราลองดูด้วยได้ปะ
ได้ครับ
ทุกอย่างจะขึ้นตรงกับบอสถ้าบอสสั่งหยุดคือหยุด
ครับผม
ถ้าบอสสั่งลุยคือลุย
ได้ครับ
ทำได้แต่ข้อแม้คือทุกคนต้องไม่รู้เลยว่าคือเรา
ครับ
ในห้าคนเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะเดินที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าทำภารกิจอยู่ทุกคนต้องไม่รู้เลยว่าคือเรา
ครับ
ตรงนั้นก็ชับไปเรียบร้อยแล้วฮะ
พี่ชายครับ เออพี่ชายอยู่แก๊งเจเนซิสไหมครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้คุยกันเอง
ก็บอสไฟเขียวแล้วตอนนี้ก็ดำเนินได้เลย
แล้ว เจเนซิสเขายืนตรงไหนกันนะครับ
เดี๋ยวไงว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ได้ครับพี่
ขอบคุณมากครับ
แล้วรายละเอียดก็จะมาแจ้งบอสอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่ที่ไว้ใจผมอะ
ไม่ได้ไว้ใจให้ลองทำ
ได้ครับ
ชัดนะ
ครับผม
ถึงเวลาพิสูจน์ตัวเองแล้ว
แล้วก็ห้ามไม่ใครรู้ใช่ไหมครับ
ใช่
แม้แต่เป็นคนใกล้ตัวเรา
เด็ดขาด ใช่ในแก๊งก็ห้ามรู้
คนที่นี่นะ ได้
ได้ครับ
แต่กูรู้แต่กูรู้ได้นะ
แล้วก็จำไว้ว่า ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ไม่บอกกูนะ
ต้องจำไว้ว่านะพวกเรา ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับบอสถ้าบอสสั่งหยุดคือหยุด
ครับ
ครับ มติคือบอสนะฮะ
โอเคครับ
ครับ ตามนั้นฮะ
ถ้าเจอแล้วอย่าเพิ่งลงมือนะคุยกันก่อน
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า
ครับ
ไอ้โตทำด้วยปะเนี่ย
คิดอยู่ฮะ
ไอ้โตไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ใช่ครับพี่สิงโตไม่รู้เรื่องจาขอบก็ยังไม่รู้เรื่องตอนนี้มีสี่คนถ้ารวมพี่โจด้วยก็เป็นห้าคนที่รู้เรื่องนี้
อืมแล้วนัวเนียจะเอาใครบ้างนัวเนียกะหล่ำ
ตอนนี้ที่ confirm เลยมีอยู่สามคนครับที่ยืนอยู่ตรงหน้าบอสตรงนี้ฮะ
อืม อ่า
และอีกสองคนตอนนี้กำลังหาอยู่ ก็เป็นตัวที่ตึง ตึงนะที่นี้คือมากด้วยประสบการณ์ฮะ เฉียบคมหลักแหลม เพราะงานนี้เราจะพลาดไม่ได้พี่
ก็ดีอยากรู้เหมือนกันใครมัน กระตุกหนวดเสือ
ครับผมได้ครับ
แล้วตอนนี้บอสจะทำอะไรต่อครับ
ว่าจะเอาปูนไปขายอ่ะ ไม่มีจะแดกแล้ว
กี่ถุงครับพี่ เออพี่
เนี่ย ฮะ
พี่กระเป๋าอะไรครับ
สามสี่สอง
พ่อพี่ฝากมาให้ฮะ
นัวเนีย
ครับพี่
พ่อพี่บอกว่าให้มาหมื่นหนึ่ง
เออหลับไม่ใช่ไปกดไปอีกห้าพันดิ
ว่าเรื่องอะไรว่าเรื่องอะไร
เออโอโอ
ผู้เล่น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 
สามสี่สองใช่ไหมฮะอีกห้าพัน
ผู้เล่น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 ไอ้เหี้ยผู้เล่น
โอเคครับงั้นผมไปเปิดยาต่อนะครับ
เอาเลย
ครับผม
รอครับพี่เลยนะครับ
พลาดไม่ได้นะ
รอครับพี่เลยครับผมว่าจะไปซ้อมนะครับสักหน่อย
อะไรนะ
คือแล้วใช่ไหม
ซ้อมอะไรอ่ะ
ซ้อมอีสปอร์ตครับ
เขามีภารกิจครับพี่
ซ้อมแบบ
เมืองนู้นเหรอ
แบบเก็บทรงนะครับ
ใช่ฮะ
เอาสิ
เดี๋ยวตี
นั่นแสดงว่ายังไม่ได้เริ่มใช่ไหมวันนี้เนี่ย
ใช่ พอดีดึงตัวน้องเข้ามาก่อน น้องไปเที่ยงคืน เอาไว้ยทำหน้าที่ตัวเอง
แต่ เบาะแสก็เริ่มจะมีแล้วครับ เรื่องคนไทย
อืม
ช่องแชทเขาเอ้ยไม่ใช่สมองเขาบอกว่า พวกเราคือเสือเหรอวะงั้นพี่ขอพูดคำใหม่ใครมันชอบมากระตุกหนวดแมว
อืม หาขึ้น
ได้ครับ
แกกระหล่ำ พี่ครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งคนนี้ผมคิดว่า ไม่ควรปล่อยหลุดเลยหลุดเบื่อหลุดลอยได้ครับ
หลุดมืออ๋อ
ใครอ่ะ
หม่อง
ก็นี่ไงให้มัน ลองทำด้วยกันนี่แหละ
ครับ ค่อยๆดูเข้าไปเรื่อยๆนะ
คือเท่าที่ดูก็โอเคแหละแต่คือยังไม่อยากแบบปึ๊บปั๊บเลย
ครับ
เพราะมันก็มีอีกหลายคนที่เขาอยากจะอยู่กับเราซึ่งเราก็ดูกันอยู่ทุกคนเลย
ครับ
ว่าจะใครบ้าง ก็ต้องบอกเขาว่าทุกคนที่มันไม่ได้ไม่ได้อยู่ในเก้าคนเนี้ยไม่ได้ confirm ว่าจะได้อยู่นะ แต่ถ้าจะไปที่อยู่ที่ไหนต้องบอกกันก่อน
ครับ ขายปูนใช่ไหมขายสภาใช่ไหม
ใช่แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเหลือกี่ถุงวะมันควรต้องเก็บไว้ไหม
อืมพี่มีอาวุธแต่ถ้าเกิดมองการไกลนะครับพี่ถ้าเกิด
อืม
วันหนึ่งอาวุธที่เข้ามือกับพี่ เขาเอาบูปินออกมา ก็ควรครับมันจะได้ทุ่นแรงไประดับหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดพี่ไม่มีเงินใช้ พี่ก็ต้องทำงานนะ
ชื่อมีขายกัญชามีขาย
พี่ทนได้ไหม
เอ่อ
กัญชาไง
โทษนะครับ
ไม่ได้พี่ครับพี่
เขา เขาเขาจะรีเมืองกันไหมครับ
น่าจะไม่ไม่รี
ไม่ดีแล้วครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปที่อู่ก่อนนะครับเอ่อ
แล้วครับ พี่หาดเขาออกรถใหม่นะ
ตัดกับหาดเขาแต่งรถอยู่ใช่ครับเดี๋ยว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
เอารถไปซ่อมด้วย
อาร์เอ็กซ์เซเว่นใช่
ครับ
เย็ดดอ
สะดวกแล้วเราตามไปนะครับ
ครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับ
ได้ครับพี่โจ
พี่จะต้องทำงานนะ
แต่ผมว่าบอสตีไปร้อยห้าสิบตีใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่รู้ว่าอนาคตผมว่าน่าจะสองร้อยชุดครับสองร้อยแบบสองร้อยเหรียญครับถึงจะแลกพวกมีดอะไรได้
อืม ก็ขาดอีก
ใช่
คิดคิดว่างั้นใช่ไหมถ้าเกิดมันสองร้อยเหรียญก็ขาดอีกห้าสิบใช่ไหม
ใช่เน้นชัวร์ไปก่อนเลยงาน
อืมเน้นชัวร์ไว้ก่อน ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าในคลังพี่มีปูนอยู่กี่ถุง ถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้ามีอาวุธที่ถนัดมือพี่เข้ามาพี่ก็ได้พร้อมเลย
เที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย เที่ยงคืนแล้วใช่ไหมพี่
แล้วแต่เห็นสมควรครับพี่ ถ้าพี่ต้องการใช้เงินก็ขายได้เลยฮะ
พี่อยากแต่งรถอะ
ได้เดี๋ยวนี้ฮะล่ำปะ
เดี๋ยวผมไปซ้อมก่อนพี่เอาไป
ครับ
ได้
ซ้อมครับเดี๋ยวผมเข้ามาใหม่ครับเจอกันครับ
เจอกัน เจอกันเจอกัน
รู้เรื่องรู้เรื่องลำ
นันเนียไปไหนอะ
ครับ
ป่ะพี่ไง
ไปแล้วจู